สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2 ลืมไมค์ซ้ำโอ้ย นะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาไม้ พบพ้อกันตอนเช้าๆบ้านนิลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ กะ เช้าแน่บ่เช้าแน่แหละเกือบ8 โมง นะครับ8 โมง กะมาบ้าน อีหลาตอนเช้า นะครับ พบปะพูดคุย กับคนหลายโอ้มีแต่พระเอกตัวนี่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ พอดีน้องต้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเด้
พิเศษ
บ้าน เจ้าอยู่ไอ้นั่นแม่นบ่อยู่ไอ้
แก่งสนามนาง
นี่
บ่บ้านแม่แหม
บ้าน
พ่อถูกหวยหลาย
แม่ผมอยู่อำเภอพ้นครับ
นั่น
ครั้งแล้ว
บ้านจวนน้องแก
ล่ะอำเภอพ้นบ้านโจดน่ะ
ตั้งแต่มีเส้นนี้
บ้านโจดน้องแกแถว ไอ้เฟอร์ บ้านเฮาอยู่บ้านหัวหน้ากลาง
ถ้ามีแฟนสองคนเลยนี่
บ้านหัวหน้ากลางอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเข้าตรงเนี่ย
ฮะ
ไม่
ถือครับถือ
มันจะ เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เจอแล้วเอกเจอแล้ว
ขอถ่ายคลิปพระเอกก่อนพระเอกนนท์พระเอกต้น
ถ้ามันขึ้นมาชนเส้นนี้เราจะได้เมียรวย
เอาสวัสดีครับพระเอกนนท์ติดตามตั้งแต่พุ่นละ ร้องเพลงพุ่นละกับพระเอกพุ่นละ นะครับดวลเพลงชิงทุนพุ่นละ
มันมีเส้นถ้าเกิดมันมีเส้นขึ้นอย่างนี้แล้วก็เส้นนี้ขึ้นมาชนนะ จะได้เมียรวย
ดีแล้วไม่มีดีแล้ว บืนด้วยตัวเอง
มันเป็นจังใดก็
ผมเนี่ยครับ อย่าเอาปืนดอก
บอกผมนะครับ
ปื น ก็มีอยู่สองเส้นแล้วนี่
ส่วนเจ้า
จะมีสองเส้นแล้วนี่
เส้นละ10
อีกสองคนอีกแล้ว
เส้นละ10 20
สมัยนั้นน่ะ ป๋าไปเรียนอยู่โรงเรียนอินทราบำรุงอำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่น
บุญไก่บุญเก่า สะสมเยอะ บุญเก่ามีน้อยวะ บุญเก่ามีน้อยแต่สร้างบุญใหม่เยอะอยู่
ต้องทำบุญเยอะๆ
เบิ่ง
บุญใหม่มี
บุญเก่าน้อยครับผมต้องลำบากอยู่
ดูให้พระเอกแล้วดูให้ไม่ใช่พระเอกหน่อย
มีสำนีป่ะครับเป็นยังไงวะ
พอเป็นคร่าวๆคร่าว
ล่ะ
พอคร่าวๆก็ได้
ๆมีกระบาดบอเจ้า
เอาครับคุณครู
มีบอก มีแมนบอกตรงนี้แมนบอกเนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้แมนบอก
กากบาทครับ
ดูที่ตาดีๆมีไหม มันมีเรื่องเล่า ถ้ามีการระบาดนะ
ดีครับ
เขามาจากข้างบนลงมาเกิดเพื่อสร้างบุญหรือว่าเขาส่งมาช่วยคน เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครมีแต่คนเอาเปรียบเรา ประมาณนั้น คือหรือว่าคือ สร้างช่างหัวมันเป็นคนแบบนี้
แม่นครับแม่น
ไม่เอาใคร
ตั้งหัวมัน
เอาคน เฮ้เอาคนนี้ก็มี
แต่ว่าพ่อจันทร์สบายเอง
มีการระบาดนี่มี นี่ก็มี นี่มีบอลเบิ่งตาดีๆมีอยู่นะ มีอยู่ครับ
มีอยู่เลยล่ะมีอยู่
กล้าบาท
มือดี อ้าวมีอยู่นี่ เส้นวาสนากับเส้นหัวใจมันอยู่กลางกึ่งกลางยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ย กึ่งกลางอย่างเงี้ย
ใจแบบใดครับ
นั่นเอง ดีครับดี
พระเอกนนท์
ครับ ครับเนี่ย
พระเอกนนท์ตา รุ่นเพิ่นอยู่จนว่าตอนเพิ่นร้องเพลงโดนเพลงชิงทุน
เส้นนี้ก็ขึ้นมาอย่างนี้นะ จะมีโชคบ่อย ถ้ามันขึ้นมานะ ทางซ้ายทางขวานี่ก็มีขึ้นเลยนี่ เนี่ยเห็นบอกนี่
พูดถึงเรื่องโชคนี่ผมบ่มีเลยพ่อ
ฮะ
ผมไม่มีเรื่องโชคเลยนะ
เจ้ามีอยู่โชคอะไรอยู่เฮียน
อันนั้นนั่งโชค ลูกใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชค
มีอย่างน้อยมาเนี่ย
โอ
แต่ถ้าเกิด้
แบกเป็นขามาเลยบานนี่เอา แบกเป็นขามาเลยบานเนี่ย
ชื่อว่าใครดีนะจะมีทรัพย์สิน
เรื่องโชคไม่มี สื่อหงสื่อหวยบ่เคยถือ
ฝาก
แมน
ฝากสมมติแม่หน่อยดวงดี
บาต้น เอาเป็นขาครับเป็นขามาเป็นขา ครับมาเป็นขา
จะซื้อเอง เจ้าซื้อยังไปน้ำแดง เมื่อคืนนี้ได้เป็นแสน นี่แม่หน่อยได้เป็นแสน น่ะจุดธูปเลย ไปดูไหม
สุดยอด นี่แหละเนาะเพิ่น ว่าเพิ่นมีบุญบารมีเพิ่นดวงดี
นี่
โอ้ยคือหนาวฉันว่าบาน ลม อันนี้ก็ที่แม่นขนมจีนน้ำยาขนมจีนเด้อพี่น้อง นะครับน้ำยาขนมจีน น้ำนมจีนกับเพียบอาหารการกินเยอะแยะครับมื้อนี้สำหรับ ทางบ้านอีหลาหน่อยอีหลานะครับอันนี้คือเป็นแกงฟัก อื้อ นะครับ นี่พวกมื้อนะครับ ต้มจืดนะครับต้มจืดหมู นะครับ คุณเอสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้น่ากิน
แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นหน้าที่เป็นลาบหมู ผัดพริกหมู สามสั้นทอด ลาบหมู นะครับ อาหารเสริมนะครับนี่ อาหารเสริมคือ ข้าวโพด นะครับ ทันกิโลละเท่าไหร่ เอาป๋ามดต้นนี่ครับสวัสดีครับผม โอ้เข้าไปเอาสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับแอดมิน นะครับ ขออนุญาตทางฝั่งนางเอกหน่อย นะครับขออนุญาตถ่ายทางฝั่งนางเอกครับผมป๋าดาก JO2 นะครับ ป๋าครับผมป๋าดาก JO2
สวัสดีครับ
Official นะครับ
ปลานะคะ
ป๋าดาก JO2 Official
ป๋าดากป๋าดาก
ถั่วต้ม ดาก
ป๋าดากป๋าคนนี่เหรอ
แมน
ป๋าดากแบบถอดทรงกันนี่บอก
แม่น
ซื้อสองซื้อเล่าขึ้นรถใช่ไหม
มาทานบ่
สุดยอดเลยผู้ใดเด็กได้ยินคำเดียวนี่อยากเข้าไปซองเลย
<laughs> ติดตามให้เด้อครับเด้อนางเอกทุกคนทุกคนนะครับ ติดตามช่องป๋าดาก JO2 นำนะ ครับผม ตั้งชื่อแบบจังซี่ล่ะ ค่อยบ่มีผู้ตั้งนำ ครับผม นะครับ คุณนางเอกสู่สายใยก็ได้ก็ติดตามให้นำนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นะครับ เกือบจะบ่ได้ย่างมาเอาทั้งนี้เนาะนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เอา
ที่เราลดน้ำหนักมา
พระเอกว่าเป็นตัวอีหยังนั่นน่ะ
หมาหน่อยครับ
วาย
ลูกไส้
ลูกไส้ ป๊าด
อุ้ย เมื่อคืนฟังเอาแบบร้องเพลงอะ เกิดมาใต้ฟ้าเดียวกัน
แม่นพันธุ์อีหยังเขาเอิ้นพันธุ์อีหยังล่ะไอ้หน่อย
ชิวาวาครับ
ชิวาวา
หางดง
อ้าว ชิวาแบบว่า รักคนที่เขาไม่รักเราไหม ท่อนนั้นมันแบบ
ชิวาวา
ก็แต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา
เออเนี่ย ตั้งแต่ร้องมาเพลงนี้เพราะสุด และก็เพราะแค่ท่อนเดียวด้วย
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สำหรับช่องป๋าดาก JO2 ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กันเด้อครับ นะครับ เอาไว้มื้อนี้ขอจบคลิปตรง
จำไม่
นี่
วงพระเอกนางเอกคนนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ